อ๋อที่เขาให้ซอแปรตักก่อน นี่ ผู้ใดเคยกินพี่น้องกะปิกับ กินส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ทุกคน พี่น้องกินอิ่มนะบ่เห็นครกอีแม่สิหาย ไปหาเดินเดิน สบายดีปีใหม่ทุกคน
สบายดีปีใหม่ทุกคน
ขอต้นว่า สบายดีทุกคน
Happy New Year
สบายดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน ปีใหม่นี้ล่ะก็ขอให้พี่น้องทุกคนเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และก็ขอให้มีแต่โชคตลาภตลอดปีและก็ตลอดไปนะทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัย สบายดีปีใหม่อีกเทื่อหนึ่งทุกคน Happy New Year โอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้
<laughs> กินขนม
เดี๋ยวมื้อนี้นะห้ามื้อวันนี้นะวันที่ สามสิบเอ็ด ทุกคนเราก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูข้าวปุ้นเนาะพี่น้องทุกคนก่อนที่จะไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเดี๋ยวเราสิมาดังไฟก่อนเนาะ วันนี้มีผู้มาให้กำลังใจคือซอแปกับปอต้นเนาะ
ดังดังไฟบ่ติดบ่ต้องเอา
บ่ต้องเอาผัวน้องว่ะบ่ โอ้ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย ดังไฟนี่ติดง่ายแฮงต้นเลย คันดังไฟบ่ติดยันบ่ได้กินข้าวแล้วไอ้เนี่ย พี่น้องก็สิถามว่าปีใหม่บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่เสารัดบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ปีใหม่ก็คือกันกับมื้อสำหรับเราคือปีใหม่ก็คือ ปีธรรมดาของเรานี่แหละ แต่ว่าวันเวลามันเปลี่ยนไปซื่อๆเนาะทุกคน แต่ว่าวันที่เดือนปีอาจสิยับเยินไปเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราสิเอาไก่มาต้มก่อนบัดนี้ อ้ายแมงไม้ตอดยังบ่ทันละเซาอยู่เดี๋ยวนี้ พี่น้องก่อนเราสิไปเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งโครงการนี้พอก่อนเนาะ ถูกสิบบาทนะเลี้ยงหลายส่ำนี้คันถูกรางวัลที่หนึ่งยันอิ่มเบิดบ้านอยู่ทุกคนเบิ่งนี่ <laughs> พันข้าวปุ้นพี่น้องเดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งอันนี้
อิ่มแฮง
เบิ่งเด้อหัวหัว
กินเอากินเอา
อันนี้คือโครงการใหม่อีพ่อเนาะพี่น้อง ใกล้สิสิ้นปีแล้วหาก็ให้อันรางวัลครอบครัวเนาะอันนี้คือสำคัญที่สุดในครอบครัวเลยทุกคน แท็งน้ำปกติแล้วนะมองข้าม ไปแน่ใส่แนวอื่น แต่ว่าตัวนี้นะสำคัญแฮงเพราะว่าบ้านเรานะไฟฟ้าดับดุทุกคน เวลาไฟฟ้าดับยามใดแล้วบ่มีน้ำอาบบ่มีน้ำใช้ก็เลยตัดสินใจซื้อแท็งน้ำราคา หกพัน บาททุกคนรัดดีใจแฮงเพราะว่ารัดอยากได้แต่โดนแล้ว แต่ว่าอีพ่อเป็นคนซื้อ <laughs> อีพ่อลงทุนเองเลยทุกคน อันนี้เป็นโครงการอีพ่อเนาะเพิ่นว่า มันบ่มีน้ำใช้นะเวลาไฟดับนะดับดุเลยทุกคน โดยเฉพาะยามหน้านะดับดุแฮง เนี่ยทุกคน อันนี้คือจ้างสร้างเฮ็ดเนาะ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ว่าทางราคา หกพัน บาทนะทุกคน เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> รัฐก็ฮักก็เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนี่แหละมันคือกันอยู่บ่ทุกคนคอมเมนต์มาเด้อเพิ่นก็บ่ทันละแล้วดอกเรากำลังเริ่มเมื่อวานนี้แล้วก็มื้อนี้มื้อที่สองเนาะ ติดกับห้องน้ำเลย จักจักมื้อสร้างสิแล้วนะ กะว่า
มันแล้วบ่ได้แต่มือมันแล้วสิ
กะว่าจักมื้อจ้ะวะ
สองยามมือนี่แหละ
เออมื้อนี้มื้อที่สอง
มืออื่นนี่ก็เทเสานี่มือฮื้อมือหนึ่งอีกสามมือ
สามมื้อ
ผู้ไรเอาผู้หนึ่งผู้หนึ่งห้าร้อยคันว่าสามมื้อแล้วก็ ผู้ละห้าอันผู้หนึ่งเป็นพันหา
เออ
คันสี่มื้อก็ถือผู้หนึ่งสองพันอะไรเอาแน่นั่นได้มื้อวันหนึ่งห้าร้อย
บัดเฮาบัดเฮาเอาเอากระถังขึ้นแล้วเฮาเอาน้ำใส่บ่
เออเออ
เอาเปิดน้ำใส่ทางเทิงบ่
ยังก็อยากทำกูก็เยอะขึ้นเลยเนาะ
เปิดน้ำก๊อกขึ้นแล้วแหละ
เออนั่น
ฮะ
เอาน้ำก๊อกต่อได้ก็เปิดขึ้นแล้วแหละ
เออ เปิดขึ้นแล้วก็ใส่ได้เลยบ่
เออเปิดขึ้นก็อัดหูมันไว้ชุ่มไหนก็อัดไว้แล้วก็เปิดขึ้น
เออ
มันเต็มหมดแล้ว
พอดีกับใส่ตู้ซักผ้าก็ได้บ่
ก็ได้ก็เดี๋ยวซื้อมาใส่ตู้ซักผ้าอัตโนมัติโลด
เออ จักลิตรนี่จักลิตรนะพอเนี่ย สองพันลิตรทุกคน
แขกพวกแขกแล้วเอิ้นกินพันพูดกินเป็น
ตู้ซักผ้าน่ะปลามันเป็นมันอยู่พี่น้องบ่มีอันมอเตอร์น้ำใส่มอเตอร์ตัวนี้ตายตัวนี้ก็หาก็เฮ็ดใหม่ว่าหั่น โอ้พี่น้องยากน้ำน้ำบาดเฮาน่ะใส่น้ำบาดาลนะบ่คือน้ำประปา ถ้าเบิ่งเนาะทุกคนว่าจักมื้อสิแล้วเนาะ คันเฮ็ดบ่ดีนะมันสิตกอยู่บ่พี่น้องลัดแต่เสียวอย่างเดียวแต่ว่าสร้างเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่ <laughs> เพิ่นเคยเฮ็ดรายงานแล้วเพิ่นว่านะเขาเจ้าก็คือสิมาตรฐานอยู่แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดบ่ดีก็อันนั้นเนาะ หลายคนนะพี่น้องทยอยมาเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่ก็หลายเด้ <laughs> มากินแต่ละหน่อยแต่ละหน่อยก็ปุ่นน่ะหาโลบ่ โลละสิบสองพันกีบ ก็ประมาณสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นเนาะยี่สิบกว่าบาท <laughs> ลืม หลงลืมปะเดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินลัดบ่มักพันข้าวปุ้นลัดมักแบบน้ำ บ่าวต้นบอกว่าดังไผบ่ติดแล้วบ่ให้เอาผัว สำพอขายมึงดูแปะ เออแม่นอีหลี
อืม
แต้วแต่เก่าคือว่าติดง่ายเนาะเปเนาะ <laughs> ยัง
เป็นไหน
เออ <laughs> มากล้วยสิตกใส่หัวอยู่ดอก <laughs> นี่นี่ กินมาแน่มันว่ะจนบ่อยากพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อพี่น้อง ให้เซาแปรดังพี่น้องบัดนี้
ยำเขียว ยำเปรี้ยวอีกอ๋อยำเปรี้ยวมีหูมีหูอันหูยาวสองอันตำมาเนี่ย
คันเลยแปรดังบ่ติดเด้อต้น
อืมก็ต้องเอาผัว
เออถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งมันสิติด
คันคันติดก็ได้
แล้ว
<laughs> แล้ว สิจั่งใดต้องเอาน้ำมาหวดบ่คันอยากได้คันบ่อยากได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องสาวแปรสิดังไฟติดบ่มันเป็นหยังมันอยู่เทิงเถียงแล้วมันติดยากเนาะ
แห้งเด็กล้มอยู่หลุม
เออแปรสิเอาปีนี้แหละ
อืม
ปีใหม่นี้ก็ขอให้สาวแปรโชคหมานร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคน
เศร้า <laughs>
เอาว่าต้นน่ะว่าคันดังติดแล้วได้ผัวแสดงว่าน้องดังติดก็ได้ จันบ่ได้แฮงจนหลุดจนจนลงไปดังอยู่ลุ่ม อ้าวความพยายาม
คนมีภัยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ อจนไหม้มือ ได้แน่นอนต้น
ขาง่วงมันขา
ฮะ
ขาง่วงมันขา
โอ้ย จองโต๊ะไว้ท่าละโต๊ะจีน เตรียมตัดชุดแล้วนะ โทรมาเบิดอีร้อย ข่าวอยู่กรุงเทพ
เต้น สี่ชุดไปแล้ว
ฮะ
เต้นสี่ชุดไปแล้ว
เอามาเฮ็ดหยังเต้น
ว้ามันคนหลาย
<laughs> น้องเขาเอากัก นี่ ว่าแต่เบิ่งสร้าง เฮ็ดอ่าแท็งน้ำให้ก็มาต้มน้ำต้มไก่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะทุกคนมื้อนี้อีแม่ก็เลี้ยงสร้างไปหลายเติบเพราะว่าเพิ่นถูกเลขตั้งว่าสิบบาทพู้นทุกคน
สิบบาทมันได้จักพัน
<laughs> โอ้ยเรายิ้มเบิดมื้อก็เราถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าได้พาไปปัวอยู่ดีใจแฮงเนาะ เสียสติอู้ เว้ากับแม่บ่ได้หมอทกฮะ
จักพันสิบ
บ่เออได้แปดร้อย สิบบาทก็ถูกสิบบาทได้แปดร้อย
บ่กินหมอแบบ
เบิ่งเด้อหมูกระทะตกลง
หลอกคนมาแหละตกหมอตก
ละหาร
แล้วหายนะ
เอาหูแล้วมันสิตก
อารมณ์พันผัดเดี๋ยวอันหมอพดพี่น้องจังสิต้มไก่เมนูมื้อนี้น่ะง่ายๆเนาะทุกคนเพราะว่าเราอยากกินมาหลายมื้อแล้วมักๆโอ้ยสิอิ่มอยู่บ่เด้ ปีใหม่นี่คือตัวใหญ่แต่ไก่เนี่ย <laughs> พี่น้องได้ไก่ตัวหนึ่งอีแม่ว่าสิเอาไปขาย บังเอิญว่าพอดีเลยลัดเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ไก่นี่เอาน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดให้แซ่บเลยทุกเฮ้ย น้ำข้าวปุ้นเอาไก่เฮ็ดน่ะแซ่บทุกคนเอาไข่ข่าใส่น้ำหลังกับหัวสิไข่ แล้วก็เกลือเนาะ ใส่ลงไปเลยไป ถ้าไก่สุกจั่งสิตำเครื่องเคียงเนาะ พดแล้วเด้นี่ น้ำข้าวปุ้นนี่เอาไก่เฮ็ดน่ะแซ่บแหละทุกคนเพราะว่ารสชาติมันสิแบบมันบ่คาวหั้นเด้มันสิหอมกับปลาก็ต้องเป็นปลานิล ก็แซ่บกว่าเนาะไป มันเหลือมเหลือม สุกแล้วทุกคนป๊าดที่โธ่ฟดบอกๆๆๆๆๆเลย ไป นี่ทุกคนไก่ปีใหม่เฮา เบิ่งคางไก่เป็นอยู่บ่ต้น ว่าปีนี้สิโชคดีอยู่บ่เนาะทุกคนผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเว้าไปจั่งซั้นล่ะสลัดก็ได้ทุกคนเดี๋ยวลัดสิมาอั่นสีก ซี้นไก่ก่อนพี่มาพี่ ยังบ่ทันละซูนได้อยู่ทุกคนเอ้ยมันร้อน
เย็นเออ
มันเย็นซะแปลว่า <sighs> แต่ละสิกินเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะทุกคนจั่งสิมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วก็ตำแบบนี้ซี้นไก่มันแซ่บเด้
กินปลาก็หอมกินไก่ก็แซ่บ อ่ะอิหยังก็เหยื่อบ่มากินกับข้าวปุ้น
อืมเหยื่อข้าวปุ้น
เหยื่อข้าวปุ้น ปกตินะก็ใส่บางคนก็มักเขาใส่ผักกะหล่ำนำเนาะ
อืม
กะหล่ำสีแหล่สีขาวอ้ายหมักถั่วบุ้งก็ได้
อันนี้ก็เอิ้นผักหยังผักสมเม็กบางพื้นที่
ผักกะเม็กเออผักสมเม็กบ่
บ้านเราผักกะเม็กอืมมันส้มแต่ว่าเม็กนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้น
เออ ผักสมเม็กบ้านเราเอิ้นผักกะเม็ก
คอมเมก ซื้อ ซื้อมา
ซอยใส่กระโตกแล้วเนาะ
โซจุ
ซอยจุ <laughs> เคี่ยงก่อนทุกคนใส่น้ำมัน เครื่องที่เราตำมันเด้อึ๊บคันบ่ทอดแล้วมันบ่หอมมีแต่ซี้นไก่แหละพี่น้องปกติน่ะใส่ซี้นปลามื้อนี้ใส่ซี้นไก่ใส่กะทิลงไปทุกคนคั่วกะทิอันนี้น่ะสิเป็นหางมันบ่จากกะทินะมันสิมีหัวกับหางหัวมันน่ะสิมันกว่านี้แต่ว่านี่หางมัน <laughs> กะทิก็มีหางเลยเดี๋ยวนี้นี่คั่วน้ำกะทิก่อนทุกคนสูตรสลัดคั่วไปเรื่อยๆคันมันหอมแล้วก็อย่าเนาะเฮ็ดบ่หลายป๊าดผดงามเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะทุกคนเบิ่งแหน่ผดนะกรอบๆๆๆคือสิจัดจ้านแฮงลัดว่าเด้เราเป็นคนมักกินข้าวปุ้นอยู่แล้วสองไอ้น้องเขาน่ะกำลังกินข้าวอยู่เขาหิวข้าวเขากินข้าวท่าข้าวปุ้นอืมทุกคนหอมเด้บลุบๆๆๆๆอยู่คือสิปรุงได้แล้วเนาะบัดนี้คั่วหอมแล้วไปข้างหม้อให้ดูต้นเฮ็ดหลายคนมื้อนี้น้ำข้าวปุ้นน่ะบ่ต้นก็เฮ็ดพี่น้องบัดเพิ่นได้ลูกได้เมียยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเป็นถอกใส่หม้อก่อนทุกคนโอ้ยอย่ามันถึกหน้าถึกนี่แซ่บไปฮอดปีหน้าพุ่นเด้นี่กินปีนี้แล้วก็อิ่มจนฮอดปีหน้าแล้วทุกคนแกงน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้นะพี่น้องวันหยุดนี่ไปเที่ยวไสทุกคนคอมเมนต์บอกกันเด้อสลัดบ่ได้ไปเที่ยวไสแล้วพี่น้องถามโอ้ยไปเที่ยวไสเด้ปีใหม่บ่ได้ไปไสทุกคนอยู่เรือน birthday เอ้ย birthday ว่าซั่นอันเขาดาวน์อิหยังก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องนอนอยู่เรือนคือเก่าแต่ละปีก็แบบนี้แหละมีแต่กินน่องๆแน่งๆแบบนี้แหละเฮาบ่ได้เน้นเที่ยวเด้อพี่น้องเน้นถ่ายเฮ้ <laughs> ตีนี่มันคือสิเผ็ดขนาดลัดว่าได้บ่เนี่ยเบิ่งใกล้ๆเด้อตากล้องนี่แดงขนาดเลย ใส่รส ตัวสวย ใส่บ่รสคันอยากกินเบิด โอเค
อืม
นี่
บ่รู้จักว่าต้มสุก
พี่น้องสุกแล้วทุกคนเป็นตาแซ่บอยู่ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนคอมเมนต์มาดู ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ปิดท้ายทุกคน มาเด้อพี่น้องป่องไปมากินนำกันทุกคน เป็นเมนูอาหารที่ว่าเมนูโปรดเนาะพี่น้องของสาวรัดกับสาวแปรหรือว่าผู้หญิงหลายๆคนนะมักกินข้าวปุ้นจักเป็นหยังพี่น้องพันกินน่ะก็แซ่บอยู่ล่ะบ่มักปานใดคันเป็นน้ำมันนี่คือแบบโอ้ยว่ามาน้ำลายไหลไปเดี๋ยวสิตักเสิร์ฟกันทุกคนปรุงเลยเนาะ
กินหลายบ่เพียงพอ
ขวบบึกบ่ได้เด้
ความรู้สึก
อ่าสีเข้มเนาะสุกแล้วทุกคนมึงเนี่ยป๊อที่เขาให้สาวแปรตักก่อน นี่ผู้ใดเคยกินพี่น้องกะปิกับบักพริกกัดใส่กับข้าวปุ้นบาดลัดกินแบบนี้เด้ข้าวปุ้นต้องมีกะปินำ
เรียกว่ากินเฟอ
อืมกับเพยก็กินได้มันจัดจ้านแห่งสีมันนะป๊อที่โถจับได้ก็ได้แซ่บถูจับเอาหน่อยแท้ต้น
ฮะ
เอาหน่อยแท้กินแล้วนะ
อ๋อจะ
วันเนาะ
ลืม
จำมาขายข้าวปุ้นได้มื้อนี้
จานละสิบพัน
จานละสิบพันเป็นตาแซ่บเนาะน้ำลายแตกเพิ่นให้ใส่ลูกชิ้นหลายๆเอื้อยก็ถอกให้จนเบิดเลยอืมจำสิใส่คันนำข้าวปุ้นตัวเอง
อ๋อ
สาธิโธ
ขายข้าวปุ้นครั้งแรก
ขายข้าวปุ้นครั้งแรกว่าซั่นอันนี้มันสิถือกะปิเด้อพี่น้องเห็นดำๆนะ
มันสั่งบ่แม่นถ้วย
บ่แม่นถ้วยเด้น่ะถ้วยน่ะถ้วยต้มไก่นะเอาตักเอาถอกน้ำออกแล้วใส่ก็ได้แล้วแหละเด้น่ะกันชามน่ะต้น
ตัวใหญ่ๆนะบ่
ใส่รสชามน่ะ
บ่มันใหญ่โพดกิน
ตอนทำอิฐนะพี่น้องถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยกะติมาเด้อทุกคนมาซ่านี่เบิดเด้อเนี่ยของบ่ต้นนะของสาวแปรเพิ่นบ่กินลูกชิ้นหลายเด้อทุกคนแม่นบ่
มาเด้อทุกคน บ่เหลือ
สีสันในอันหม้อน่ะจัดจ้านทุกคนแต่ว่าในอันเถียงนาเนี่ยมันครึ้มเนี่ยพอผู้สุดท้ายผู้สุดท้ายโชคดีมีหมักเผ็ดขึ้นมานำนี่ทุกคนแล้วก็ตามด้วยเหยื่อข้าวปุ้นเนาะมานี่มาขายข้าวปุ้นได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อบ่ขายขายน่ะบ่เอาเงินบ่แม่นบ่ขาย <laughs> นี่น้ำข้าวปุ้นของแซ่บบ้านเฮากินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคน โอ้ย น้ำลายไหล ผู้ใดมักข้าวปุ้น โอ้ยลูกชิ้นคือหลายแต่ว่า มักพริกนะเป็นตาเผ็ดแฮงทุกคนนี่ กะปินำพี่น้องบ้านชุมเจ้ากินกับกะปิอยู่บ่บ้านรัฐน่ะกินกับกะปิเด้เห็นบ่ นี่ ว้าว ปิดเลย
กินอยู่หนักมันเนี่ย
ข้าแต่แนวมึง
มาพี่น้องบัดนี้สลัดกิน ว้าทุกคนเขาบอกมันเผ็ดบ่ ตักยากเนาะลืมซับคือสแปลว่าผักซี่น่ะเข้ากันกับข้าวปุ้นพี่น้องมันเย็น อืม อืม ผักซี่หอมๆ
ว้า <laughs> ทำไมเพิ่นมักเนาะมันเฮ็ดคักกะเลย
อืม อืม กะปิพี่น้อง ฉากเสี่ยงตาย อืมหมกพริกบ่เผ็ด มักถั่วนี่ก็คุยได้ มันเหี่ยวแล้วมักถั่ว อืม คำสุดท้าย มาพี่น้องให้สาวแปรซิมก่อน ป๊าดบ่เค็มบ่กะปิ
ลืมตัด อืม
เผ็ดบ่
ครับ
เผ็ดอยู่
อืม
อืมเรื่องความเผ็ดไม่ไว้ใจเลย
แล้วเราก็กินข้าวปุ้น กะปิ
เค็มอยู่
อืม
คันแม่นผู้อื่นกินแต่ว่าเขาว่าพอดีไปจากผู้เขากินเผ็ด อืมอืม อืม มันจะทุกคน
กินก่อน
อ้าวยังกินอีกอยู่
แซ่บจริงจังแต่ว่ามันเผ็ด
นะกะปิเอาไปใส่หรอ
ต่างแต่ว่ามันเผ็ด
กะปิไปใส่วะ อืม แซ่บเนาะ โดยเฉพาะคุยกับกะปิ อืม มันแซ่บเด้ บาผสมมักชี
เออคนน่ะ
อืม โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเนาะปีใหม่นี่ก็อย่างที่รัฐไว้พรนะนะพี่น้องขอบคุณขอบใจทุกคนหลายๆเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า น้ำข้าวปุ้นมื้อนี้นะพี่น้องแซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ดรัฐบ่เคยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเผ็ดจักเทื่อ ครอบครัวรัฐนะเซากินเผ็ดแต่โดนแล้วทุกคนได้ประมาณฮอดปีกว่าแล้ว ถือว่าโดนเติบเนาะแล้วก็โรคกระเพาะลำไส้ก็คือว่า ดีขึ้นหลาย
ไปกินนี่
<laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายโชคดีปีใหม่ อิ่มละ อิ่มละ น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเผ็ดขนาดเลย บ่เคยกินเผ็ดจักเทื่อเอ้ยบ่เคยกินเผ็ดแต่เหิงแล้วเบิ่งแหน่พอ บ่จักถ้วยต้น
สาม
บ่ต้นเบิดสามถ้วยพี่น้องจักเผ็ดหรือแซ่บบ่รู้เนาะ อืมผักป้าต้นกินผักจนเกลี้ยง
คือแบะ
คือแบ่น้อยนี่ก็ ไปทุกคนเมื่อบัดนี้ โอ้ยพ่อกับอีแม่ตัดไม้เฮ็ดหัวอยู่ พี่น้องกินอิ่มน่ะบ่เห็นครก
เอาสาดขึ้นมาพร้อมเด้อลงไป
เอามันไปใช้อันนี้ล่ะ ตั้งบ่เห็นดีเด้
ลอยงุ้มเลย
นี่ลัดเอาไว้บ่อนนี่ นี่เพียนกล่องไว้ด้วยนี่ หรือว่ามันอยู่บ่อนนี้บ่จัก
นี่นะ
เอ้า มันสิไปใช้ต้น
สิอยู่ที่นี่ล่ะ
ป้ามันบ่เลิกนี่ได้
เออมันมันคอยกิ่งลงเทื่อละหน่อย ก็บ่เห็นแล้วบัดสอนกุ้งไว้สิเห็น สอนกุ้งนี่ได้เตะเพิ่นว่า
ลีเด้อบุ
ก็บ่นั้นมันกิ่งลงแล้วเฮาหาซื้อลงเลยน่ะเห็น
มันสิพูไปทางไหนนะครับเนาะบ่ได้เห็นเลยเลยนี่
บ่ บ่พูดคก ก็มันได้จมจมลง
แซ่บป่านนี้แม่สิหายคัก
กินกับฝุ่นเทื่อเดียวก็คกเสีย
มันสิบ่เก่งขนาดนี้เลยบ่ โอ้ย คือเวรแท้บัดนี้ ส่งท้ายปีเก่า
สุดท้ายปีเก่าหรือปีใหม่
แปะ เฮาบ่ได้เอาไว้ผู้ แปะเห็นอยู่คกอยู่เทิงเถียงน่ะ
บ่ บ่เห็นนะ
<laughs> มันน่าสิเห็นนะต้นท่านนี่
บ่เห็น
เออ มันเหี่ยอีหลี ขาดก็บ่ต้นนะมันอันแซ่พี่น้องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นผม มันสิเก่งไปทางใดนี่นะ
ใส่ก็
คอมเมนต์มาดูทุกคนมันสิพัดไปทางใด ไอ้กอมันตึกแฮงให้ไอ้กอหาให้ บ่เห็นอีหลีเลย
เออ <coughs> เออ บัดเพิ่นมาแต่ซิดเบ็ดพุ่นละ เพิ่นมื้ออื่นซ้ำ
นี่เฮาปรุงไว้แล้วนี่นี่มันก็สิไปไกลแท้บ่
ปลาเมีย
มันคือบัดสากบ่เห็นเนาะ
หวายสาหรือมันพู
เอาแหละ เนี่ยพี่น้อง รัดแซ่บอนนี่เนาะตอนกินข้าวแล้วเอามาแซ่ไว้ แต่ว่ารัดบ่ฮู้ว่ามันกิ่งไปใส่ทุกคนคอมเมนต์มาดู โอ้ ยันนี่แม่หายก็พอแห้งบาดนี้นะ กินอิ่มก็อิ่มอยู่ทุกคนแต่ว่าโคกเหี่ย ปาดสร้างประวัติศาสตร์ดี บ่ได้แม่นคอนเทนต์อันนี้พี่น้อง อันนี้คือคอนจริง ความจริงเลยแหละ อึ่งแห้งสลักอะลงหาบ่ได้พี่น้องบ่เห็นเลยกะปะเนาะ แต่ว่ามันก็สิอยู่ในหนองนี่แหละบ่ไปใส่ดอก มันหาบ่เห็นอีหลีนี่ ลงไปบ่เลิกก็บ่เห็น มันสิพูไปทางใดเนาะ ปะ ก็สิบ่ปะแล้ว
เอากกไปแช่น้ำมันบ่เห็น
แต่ไม่เห็นนะ
อาจักมันไปใส่
พวกงามเหมือนกัน
<laughs> มาหาจนน้ำเพียงเอิกก็บ่เห็นนะ ไปหาเดินเดิน อู้คันบ่เอาให้แยงไปสอนเอา เฮ้อหาใจก็บ่เห็น <laughs>